คุณเป็นอะไรปะเนี่ย
ทำไมขับรถงี้วะ
อะไรผมขับรถอะไร คุณขี่รถมาจะเบรกก็เบรกเงี้ยเหรอ
เฮ้ยคุณขับรถตามมากูก็ต้องชะลอดินี่มันสามแยกนะเว้ย
รถแม่งเป็นรอยเลยเนี่ย
โอ้โห รถเป็นรอยดูรถผมคุณ โหดูสภาพผมเนี่ย
คุณขับรถไม่ดีป่ะคุณขับรถไม่ดีหรือเปล่า
คุณก็ต้องชะลอ
อยู่ๆคุณก็เบรกอะ
คุณบ้าเหรอฮะ
ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ คุณขี่รถตั้งแต่แย่แต่เมื่อกี้แล้วนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลยคุณคนนี้แม่งแย่ว่ะ
ถ้าคุณจะขับอย่างนี้คุณก็ขับรถบนเบาะรถผมเลยไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ คุณขับรถแย่มากๆอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โหชนแล้วก็มาโทษคนอื่นนี่ได้ด้วยเหรอ
หลายรอบมาก
พี่
ดูนะครับดูนะครับ คนนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์แย่มากๆเลยนะฮะขี่ปาดหน้าปาดไปปาดมาหลายรอบนะครับ แล้วอยู่ๆเขาก็เบรกตอนเลี้ยวนะครับ ผมกำลังจะเลี้ยวพอดีครับ เห็นไหมครับ ดูสภาพรถนะครับ ผมเป็นรอยมากๆเส้นใหญ่มากๆเลยนะฮะ
ทำอะไร
ดูรถเขาครับ ดูรถเขาเป็นรอย
ถ่ายรถผมด้วยดิถ่ายรถผมด้วยดิ
เห็นไหมครับ รถเขามีสภาพเป็นรอยหลายรอบอยู่แล้ว แสดงว่าการขับขี่ของเขาแย่มาหลายรอบแล้วเนี่ยเขามีปัญหาหลายๆรอบแล้วครับ ดูหน้าของคนขี่ไม่ดีครับ หน้าของไอ้คนที่ขี่ไม่ดี เฮ้ยทำอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย ดูนะครับ ดูนะครับหน้าของคนขี่ไม่ดีครับ มันกำลังหาเรื่องผมนะครับ ดูนะครับ ดูได้เลย คนคนนี้นะครับ ขี่รถแย่มากๆเลย เห็นแล้วนะครับ ดูครับ แย่มากๆเลยนะฮะ เมื่อกี้นี้ครับ ผมขับรถมาอยู่ๆเขาก็เบรกเฉยเลยนะครับ กวนตีนหลายรอบมากๆเลยนะครับเฮ้ยมึงทำไมอย่างนี้วะ
มึงเลิกถ่ายดิ เลิกถ่ายดิ
ถอยไปมึงไงเชี่ยไหม
เลิกถ่ายดิ
ดูครับ ดูครับหน้าคนขับรถไม่ดีนะครับ แล้วยังมาหาเรื่องอีกนะครับ
มึงได้
จำหน้าเขาไว้นะครับ คนแบบนี้นะครับอย่าไปคบนะครับ
เลย
ผมขี่รถแย่มากๆเลย อย่าไปคบนะครับ
ได้เลย
ดูนะครับ รถป้ายทะเบียนอะไรเดี๋ยวดูนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ
ทุกคนครับ
ง
ทุกคนครับ
ตนะครับ 491 นะครับเชียงใหม่นะครับ
ดูครับตอนนี้ผมอยู่ที่สามแยกครับ
ดูหน้าไว้ครับ คนนี้ครับ
ดูนะครับ
ดูไว้เลย ดูไว้เลยนะครับ
ดูครับ เฮ้ยไปไกล
ขี่รถไม่ดี ดูนะครับ ผมดู
นะครับนี่คือสภาพรถนะครับ
เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อย่าไปสนใจนะครับคนนี้กำลังจะหาเรื่องผมอีกแล้วนะครับ
นี่คือสภาพรถครับ นี่คือสภาพรถนะครับ
ดูนะครับคนที่ชอบสร้างภาพนะครับ สร้างภาพว่าตัวเองทำดีนะครับ
ดูครับ
จริงๆตัวเองทำไม่ดีเลยนะครับเดินจะมา
รถล้มแบบนี้แล้วดูครับดูสิ่งที่เขาทำครับขอโทษขอโพยไม่มีนะ
เห็นไหมครับ เมื่อกี้คุณก็เห็นหลักฐานนะครับ ผมขอโทษเขาไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ฟังผมเลย
ขอโทษขอโพยไม่มีนะครับผม
เขาไม่ฟังเลยนะครับ เขาบอกว่าผมขี่รถไม่ดีอีกนะครับ
คุณขอโทษตอนไหนวะ
เห็นไหมดูหน้าเขาดิครับ เขาจะหาเรื่องผมอยู่เรื่อยๆอีกนะฮะ
นี่คือทะเบียนรถที่ชนรถผมนะครับ
เห็นไหมครับ อย่าไปสนใจเขานะครับ
ดูนะครับ ดูครับ
ดูรถป้ายทะเบียนเขาได้ครับ ดูได้ตรงนี้คันนี้เลย
ดูสภาพดูสภาพแล้วดูรถและนี่คือรอยที่เขาบอกนี่คือรอยที่เขาบอก
อย่าไปฟัง สิ่งที่เขาพูดนะครับเขากำลังหลอก เขากำลังโกหกนะครับ
คุณดูรอยที่เขาบอกเฮ้ย
เขากำลังโกหก